รีวิวคณะการบัญชีและการจัดการ แบบเบิ่มเบิ่ม ห้องเรียน คนเรียนเยอะแยะมากมายก่ายกอง โดยเฉพาะวันนี้
ลิฟต์มี 10 ชั้น บริการ 24 ชั่วโมง พื้นที่กว้างขวาง จับจ่ายใช้สอยได้ตามอัธยาศัย
ใต้คณะมีโรงอาหาร สด อร่อย ปลอดภัย ไร้สารตะกั่ว มีโคเวิร์คกิ้งสเปซ สามารถทำงานได้ตลอด 24 ชั่วโมง ตามอัธยาศัย
มีที่จอดรถหน้าคณะ ปลอดภัย แต่ต้องล็อกคอด้วย
เราพบปะเพื่อนได้ตลอด แม้เราจะไม่รู้จักกันก็ตาม Very good.
หน้าคณะมีบ่อน้ำกลั่นมาจากเทือกเขาหิมาลัย ดื่มได้ สะอาด ปลอดภัย ไร้สารตะกั่ว มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย เช่น ตู้กดน้ำ
เอาใจสายมู สำหรับคนที่อยากได้เกรดเอแบบสบายสมอง This is
มหาสารคาม บิสซิเนส สคูล
แล้วเราจะพบกันในวันที่ชาติต้องการ